ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับ มื้อนี้พาลูกชายมาขุดกระปู ครับ เดเว่นกระปู เสียมเฮาก็บ่ได้เอามาครับได้มีดมาดวงหนึ่ง เราขวดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิเลาะมาเบิ่งครับว่ามันมีปูบ่พอดีเฮามาเห็นปู นี่ครับ หลายหูอยู่พี่น้องนี่
ขวดมาขวดมา
ปูน้ำบกไม้ครับปูน้ำบกไม้เฮาสิมาจกเพื่อนมีกบ นี่ก็แม่นครับนี่น้ำขุ่นๆนี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ ข้าวอันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องนี่ หูปูอันพลูอยู่นี่ครับ เพื่อมันมีกบ นี่ปูทั้งนั้นเลย เอาพี่อันนี้ก็ปูเด้อพี่น้องเด้อ
มามามา
นี่ก็ปู เสียมบ่ได้เอามา เอาตัก ตักโอ้ยกำหักบนตัวลูก คนเก่าทางขางลงตัวเอามาคุณครับแมวใส่ปูเพิ่น
ไม่ครับ เดี๋ยวก่อน
<laughs> ไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวกระป๋องมันอยู่ทั้งรถพุ่น เดี๋ยวยังเอาไปใส่กระป๋อง
หนีไปอยู่
<laughs> เอาหยิบมาหยิบมา เอา นี่ให้ลูกชายเอาใส่ขวด
อู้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 
หนีบมือหนีบมือ มา
อู้อุ้ยเกือบแล้ว
ตัวเมียครับ ปูนานี่กินแซ่บเด้อพี่น้องอย่างมัน เอาข้างๆลงข้างๆลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาข้างๆลง เออเนี่ยเอาข้างๆลงอ่ะ ขามันก็เอ้ยไปโยนอย่างนั้นกล้ามกลูนหมดเลย เอา เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง โอ้ยกล้ามหักเบิดเอา เอาลองมึงขุดลองมึง อืม พี่น้องมีแต่ปู คือครับปู เราต้องเปิดครับ น้ำบกไหมครับพี่น้อง ตอนนี้ดินยังไม่ทันได้แก่นี่ นี่ หลายหู้อยู่ครับ นี่อันนี้ไม่ไหม้เลย เราสิทำการจก มันเดี๋ยวคนสิจกมัน หาปู นี่ลูกเด้อเบิ่งเด้อหูมันเสียเด้อ นี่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  เอาหูติดก่อนนี่
ไม่เอานี่กดเหรอ
นี่เดี๋ยวล้วงได้อยู่ มันนี่เห็นขาอยู่นี่ นี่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 เห็นขาอยู่เอาเอ็นเอามีดมาเอามีดมา
ขุดเลยเอา
ไม่ไม่ไม่เสียบดักเลย โอ้ นี่เห็นไหม ดักไว้ นี่ ดักโฮนไว้ครับ จังมาลงไป โอ้เออ มาขุดปูนะได้เสียมบ่มา เอาหยิบเอานี่
โอ้
นี่ว่าพี่น้อง หาอยู่หากินครับแบบบ้านๆโอ้ยแนวใส่เดี๋ยวจะไปใส่กระป๋อง นี่ครับนี่ก็แมนเด้อพี่น้องนี่ นี่ก็แมน เดี๋ยวห่อสิ โจกได้อยู่ครับน้ำมันลงใหม่ๆ หาอยู่หากินแบบบ้านๆปูไอ้นี่ก็บอกมา เสียมก็บอกมา อ้อ อืม โอ้ โอ้ย หูนี่เลิกลูก หูนี่เลิกหูนี่เลิก เดี๋ยวยังเอามัน นี่ แหมบัน พี่น้องเอ้ย โอ้โหมันจะหูเลิกๆมันจะไหนไป โอเค เห็นบ่ครับ
อันนี้รูอะไรอะพ่อ
ฮะ ปูปูเหมือนกัน อืมนี่ โอ้ย นี่ นี่ก็แม่น เขาเสียมีดขุดเอาเด้อพี่น้อง อันนี้เขาจกได้ครับเขาก็สิจกครับ นี่ กบบ่วะ
นี่อะไรอะ
ปูปู อืม ถึงแล้วนี่ เออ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 เอามีดมา มาเลยครับ จับลูกจับ
เอาเลย
นี่เอา
เอาเลย
เอา
เอ้ย
ระวัง
เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปูหน้า มานี่ไปเบิ่งดูนี่ล้างน้ำ แกงน้ำ
ล้างอีกเหรอ
ไอ้นี่นะรูรูนี่ยังไม่ได้ขึ้นเด้อ อืม นี่น้ำขุ่นๆนี่ก็ใช่นี่ เพราะว่า
อุ้ยอุ้ย
ปิดฝาป่ะ เออแต่แข้งคาง
เนี่ย
เออนั่นแหละ ปล่อยมันลงไปเออ
รู้เล่นเลยเนี่ย
โอ้ยแม่พี่น้องมันอยู่เลิก เอาขึ้นมาลูกขึ้นมา หาอยู่หากินโอ้ปู
ดูแค่นี้อยู่ลึ
อืม
กลึก
นี่เขาได้แล้วหนึ่งสองสามหมองหันมันเลิกเดี๋ยวเขาจะไปขุดเอาอันนี้ได้แล้วเนาะ
อันนี้
อืม
อันนี้ยัง
ฮะ
รู้นี่ยัง
เอาแล้ว
ยังอันนี้รูลึก
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้รูลึก
ที่ล้วงเอาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเฮ้ยมันรูตรงนี้
เหรอ
อืม
ใช่เหรอวะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วพี่น้องจำบ่ได้ละหูมันหลาย นี่ก็แม่น อืม ตัวเด้อพี่น้องเด้อมันภาพ วันนี้ครับบ่เดี๋ยวค่ากล้องมา มาเบิ่งว่ามันมีบ่มีเนาะ พอดีมาเห็นครับก็เลยเสียวเลย น้ำมันบก จกเอา เสียมก็ว่าเดี๋ยวมามีดขุดเอา อืมอืม นี่กลัวปะวะลูกวะ อืม มันพี่น้อง ว่าเหรอ นี่โตมันนะ เออ ขี่กระโปขี่กระโป โอ้ตัว มันนี่กินอ่านครับอ่านตัวที่เป็นตัว ตัวไหนวะ ลูกค้าอยู่ไหน ตัวเลยนี่นะครับตัวไหนตัวอะไร เสียงตัว เป็นหินกลางเป็นแข็งหินหินตัว ใช่ ยังตัวนึงไปกลางไปโอ้ย โอ้ย หมดยัง
หมดแล้ว
เหลืออันนู้นน่ะ
เหลือรูใหญ่เนี่ย
ถือไป นี่
อืมนั่นแหละ
ดูเมียเมียบ่บ่บอกนะ โอ้กูซ่อนก็มี มี มีคนซ่อน มันแบบประหยัดครับ นี่ นี่เลย แค่นี้เอง เขาแก่ปู
โอ้ย นี่เหรอ
ตัวจะกินพี่น้องเอ้ย
ได้ครับ
นี่ปู เทใส่นี่ล่ะพี่น้อง มึง ส่วนก็มี นี่ปูเฮา นี่ครับ มาพี่น้อง พออยู่กัน นี่ขี้ตม นี่ครับ นี่น้องพี่น้อง ครับ เดี๋ยวให้ไปหาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ปูตัวแม่ครับ นี่เนาะพี่น้อง หาอยู่หากินครับแบบไม่ได้ ไป ไม่เอาเสียม มือบาปบ่เด้อพี่น้องปูนี่ ไป ไป ติดตามกันไปพี่น้อง น้ำมันท่านนี่แห้งดีครับ โจกเอาเสียมเขาก็บ่ได้มา ปูกันหนีบมือ เดี๋ยวน้ำลงเขาสิมาจกเอาอยู่ นี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปเอาเสียม เอาเสียมมาคนพี่น้อง โอ้ยตาย นี่ครับ น้ำมันท่านได้บกดีครับพี่น้อง หาได้คือเก่าเอาได้ทั่ว เอาได้ เดี๋ยวน้ำลงเขาสิมาขุดไหม เสียม
โอ้นี่ตัวเป็นเป้งเลย
ฮะ
สามตัวแล้ว
อืม
นี่บอกแล้วนี่ เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยลงอีกแล้ว
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปูพี่น้อง ตุ่มอยู่ครับ หนีบมือมือเบิดบ่ได้เอาถุงมือมานำ นี่ครับปูหน้า ของแท้ อืม อืม
ปล่อยนะพ่อ
ที่ไปตำปนหมดแรง ไปย่าง ปูไข่ ปูย่างนี่มีแต่มันๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ เดี๋ยวนี้มาบ้านฮะ
ปล่อยเนาะ
เออปล่อยเพิ่งก็ได้
มีตัวเดียว
เออ ปล่อยครับแมงจีซ้อน อืม ไป อืมไปเมื่อบ้านเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกพี่น้องไปยังตามไปเบิ่งตอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ